ทางรถ
Birthday to you. Happy birthday to you. มาทางนี้มาทางนี้
กี้กี้มาทางนี้มา
มาทางนี้กี้มานี่
มนมนจีมาทางนี้
เออ โอ้ไปถ่ายไกลยัง
Birthday to you.
นะ
โอ้ยไหมเทียนลงไป
อ้าวเป่าเป่าเป่าเร็ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานนุมือนุมือสาธุก่อน
ยกมือสาธุก่อน
สาธุ
ขอให้ไม่
ถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปแล้ว
โอเค น้ำหนึ่งสุขภาพแข็งแรง
สาธุก่อน สาธุ สาธุเอาให้ยายอวยพรก่อนยายอวยพรก่อน
เรียนหนังสือเก่งๆ
ในวันเกิดหนูวันนี้ให้เป็นวันดีต่อจากนี้ไปให้หนูเป็นเด็กดีนะ
เออถ่ายยาย
อ่าเป่า
อายุมัน
ด้วย
เป่าเร็ว
ควรยืน ให้โอชาพาขึ้นุเรียนเก
สาธ
เป่า
อ่ะปะ
่งๆอืม
แรงๆ พูด
อ่าน
ไอ้ไอ้
พูดอีกโอ้
เป่าอีก เออ
เ
เป่าเบอร์
โอ้มันนั่นตัวละเนาะมันเป็นเทียนลงจังสันกัน
โอ้